เอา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 พี่น้องพี่น้องผมมองไปแล้วนอนเอกเลกอยู่นั่นเลยครับผม มองนี่ผมถือกดีเลยเด้ครับมองนี่บ่แม่นถือกดีอีหยังครับ <laughs> เป็นบักตำแง้ครับพี่น้องผมลูบตำได้เลยตอนผมอันใส่เข้าไปนี่ครับ บักตำแง้นำผมมือวานนี่อุ้ยแบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับพี่น้อง ว้าย นี่มันคืออะไรครับพี่น้องนี่มันคือตัวอะไร มาฮ้อนมาถึงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปยาม มองนี่ก่อนเลยครับ หาหลังครับผมกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะครับผม สำหรับเช้านี้ก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเก่าเช่นเดิมครับกับหนุ่มอีสานหากินหมานครับผม เอากะสิได้พามายามหนูล่ะครับบาดนี้ได้มาฮอดมาถึงมองไว้แล้วครับ ไม้นี่บ่ครับ <laughs> ก็คือสิบ่ต้องถามอีกหรอกครับวนเวียนตั้งแต่อยู่เลาะเก่าไม้เก่านี่แหละครับผมหาอยู่หากินน้ำมองเก่ามองที่กวางเขาไว้นี่แหละครับเอาสิเป็นจังไหนก็มาลุ้นมาชมน้ำกันครับผม ผมว่ามันขันจำบ่ผิดนี่ใส่กลับไว้ประมาณ15หลังครับเดี๋ยวพาไปยามไม้สาก่อนครับใส่ไว้5หลังครับมองนี่ครับผมบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศเดิมๆครับพี่น้องนี่ครับผมไม้สาคือเก่า ทุกกองเขาเลยเด้ครับพี่น้องผมมาใส่ไว้นี่ทุกกองเขาเก่าเลย ที่ผมใส่ไว้นี่เพราะว่าผมบาไว้มือหนึ่งหรือสองมือนี่แหละครับมองนี่ นี่ครับ มาเบิ่งแล้ว มีห้อยเขามากินทุกกองเขาครับ แต่ว่าเช้านี้เลี้ยวลงไปแล้วกองนี้คือบ่มีหยังเกิดขึ้นละครับพี่น้องบาดนี้โอ้เพิ่นจ่อมุนมีตีแหลกเลยเด้ครับแต่ตอนผมมาใส่นั่น นี่ครับเพิ่นจ่อเป็นขวดมุนเลยครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผมหลังสองก็ได้ เอาหลังสามผมใส่ไว้นี่ครับ มาเบิ่งสิมีแต้มมีหยังบ่ครับพี่น้องโอ้ยคือมิดเห็นว่าคือบ่มีห้อยเขากินล่ะครับพี่น้องบาดนี้ หุ่นครับห้อยเพิ่นกินหุ่นแกบเป็นแกบเป็นเกล็ดเข่าเพิ่นกินลงไปเพิ่นมาขวดมุนเบิดล่ะครับนี่เลาะนี่ อยู่นี่ มาเบิ่งอีกสองหลังอยู่นี่ครับผม เอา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 พี่น้องพี่น้องผมมองไปแล้วนอนเอกเลกอยู่นั่นเลยครับผม อ้าว ว่าที่มาเบิ้งสองหลังอยู่หันครับนั่นครับผมนั่นครับผมนี่อีกหลังหนึ่งกะบัวมีหยังครับโอ้ มองนี่ผมถือกดีเลยเด้ครับมองนี่บ่แม่นถือกดีอีหยังครับ <laughs> เป็นบักตำแงครับพี่น้องผมลูบตำได้เลยตอนผมอันใส่เข้าไปนี่ครับบักตำแงนำผมมือวานนี่อู้ยตอนผมมาใส่ <laughs> คักคักคักอีหลี ดงบักตำแงเลยครับพี่น้องนี่มองนี่ <laughs> โอ้ย คันเบิดดนเบิดตัวแล้วครับมือวานนี่ ผมบูเข้ามาใส่นี่ครับนี่ครับนี่ครับมาดูแต้มแรกมาแล้วครับผมนอนแอ่งแมงอยู่นั่นเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นลักษณะหนูเบาหนูรุ่นครับผม เรียบร้อยเลยครับเขาเต็มคว้าเลยครับพี่น้อง อยู่คิงนิ่งครับผมเอาเดี๋ยวผมพาไปตัวอีกครับผมแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องสวยๆเลยครับผมบาทนี่ เอา อีกจักหลังบุรบาทนี่ครับทั้งเบิด15หลังล่ะครับอยู่นี่15หรือ16นี่ละผมก็จำบ่ได้เด้ เดี๋ยวผมแต่ว่าผมจำมองจำไม้ได้อยู่ครับผม มาลุ้นมาชมกันต่อเลยครับหลังจากที่ยามแล้วอยู่สาหันครับ หาหลัง ผมก็ตัดภาพมานี่เลยครับ จะเป็นอย่างไรจะมีตัวหรือเปล่ามองลงไปแล้ว โอ้บ่มีหยังครับผมบ่มีหยัง บ่มีหยังบ่มีห้อยเข้ามากินเลาะกลับเลยครับผมอันห้อยนั่นคือห้อยเก่าครับที่แกบอยู่รอบนอกนั่นเป็นแกบนะเพิ่นมาขวดกินมุนมีตีแหลกไปเบิดแล้วครับพี่น้องเลาะนี่ เข้าทุกกองเข้าเลยครับผม เพราะผมสิได้มาใส่ไว้อีกนะผมกะบาไว้จักมือสองมือนี่เด้ครับพุ่นครับห้อยเพิ่นขวด <laughs> ห้อยเพิ่นขวดหากิน มองนี่เพิ่นก็ขวดกินเบิดแล้วครับนี่พุ่นห้อยแกบเก่าเด้ครับ ผมก็ได้เอากองเข้ามาใส่ไว้คือเก่าแต่ว่าก็บ่มีห้อยมากินบาดนี่ อ้าวสิมีแต้มสองเติมกันบ่เนาะครับพี่น้อง เอาจังไปรุ่นไปชมน้ำกันครับผมไปรุ่นน้ำชมกัน เรื่อยๆครับเรื่อยๆแต่ว่ามีห้องท้องไว้แล้วล่ะครับแต้มหนึ่งมื้อนี้เอา เป็นหนูบ่าวหนูรุ่นมีแล้วครับผม จะเป็นอย่างไรอุ้ยมองนี่มีห้อยมากินครับมีห้อยมากินนี่ครับ มีห้อยมากินแต่ว่าบ่เข้ากลับครับบ่เข้ามากินมาฮอดสลักผมครับนี่ครับ นี่อยู่ปลายมือผมนี่ห้อยเพิ่นขวดเข้ามานั่นครับยังเห็นว่าเดือยสลักผมน้อยเดียวนั่นเพิ่นบ่แตะเข้ามานั่น โอ้ย แต่เสียดายครับแต่เสียดายคันสันมีแต้มสองให้เห็นครับคันสันมีแต้มสองให้เห็น เอาไปชมกันตัวครับจักหลังหรือบุสองหลังบ่ครับ ผมจำได้ว่ามัน11หลังเหรอครับอยู่ละนี่ อุ้ยนี่พี่น้องกองนี่ผมก็บ่ได้ใส่ครับนี่ มือวานนี่ห้อยเพิ่นมาขวดใหม่ๆเลยครับนี่ห้อยเพิ่นมาขวดใหม่ๆนี่ครับยังเปียกๆอยู่นี่ นี่เพิ่นมาขวดหากินหม่องนี้แสดงว่าเพิ่นที่ฮู้แล้วหม่องหันหม่องที่ว่ากินนั่นเข้ากับดักผมบ่สุดหม่องหันนั่นหลังนั่น เพิ่นฮู้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยมาหาขวดหม่องกองที่บ่อัน มีกับดักนะครับ โอ้ แสดงว่าสิได้วัดกันอีกโดนอยู่กับหมายนี่ครับพี่น้อง ต้องเอากันให้ถึงที่สุดละ ผมกับบ่ทันยอมคือกันเอาหลังนี้บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลย ไปกันต่อครับยาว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  ผมใส่ไปต่อกันเลยครับมองใดคือมีกวางเขามีเกามีห้อยเขามาขวดกินหากินนี่ผมจัดเลยครับพี่น้องเอาหลังนี้กะบ่มีหยังครับผม โอ้เตรียมสองสิมีเติมกันบ่เนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม จะมีตัวหรือเปล่ามองลงไปแล้วโอ้บ่มีหยังครับบ่มีหยัง มองนี่บ่มีหยังเขามากินเลยครับมีแต่มด <laughs> มีแต่มดแดงเพิ่นเขามาหากินข้าวสารครับ โอ้เอาขาไว้นี่เลยครับพี่น้องผมสิเอาขาไว้เลย ขาไว้ขาไว้อีกจักคืนก่อนครับ ผมก็บ่ได้หมายไว้เด้ครับพี่น้องเพราะว่าก็ฮู้อยู่แล้วนะว่ากวางเขาเก่าโตเคยกวางไว้ใส่นะครับ หลังนี้จะเป็นอย่างไร มองลงไปแล้วไม่มีอะไรครับพี่น้อง บ่มีห้อยเขามากินเลยครับผม บ่มีหยังครับบ่มีหยังหลังนี่ อยู่ใส่อีกแล้วบ่ ว่ามันใส่ไว้ต่อกันอยู่เด้ครับมองนี่สองหลังนี่ อยู่ใส่ละหลังนี่ นี่ครับผมใส่ไว้นี่เอา ห้วยห้วยห้วยบ่แม่นสิแม่นล่ะบ่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นกองเขาผมแล้วนี่ ผมจำได้เลยว่าผมใส่ไว้นี้นี่ แต่ว่ากลับผมบ่เห็นครับพี่น้องกลับผมบ่เห็นแล้ว กลับจักเสียไปใส่แต่ว่าสายยังอยู่ครับสายยังอยู่แบบนี้ก็ได้ลุ้นสิครับพี่น้องไปตามสายเลยครับผมสายเพิ่นมาพี่ครับเอามาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมีตนมีโตหยังบ่ครับพี่น้อง ว้าย นี่มันคืออะไรครับพี่น้องนี่มันคือตัวอะไร ตัวอะไรทำไมใหญ่จังครับพี่น้องนี่เลยครับผมนี่เลยครับผม เพิ่นมานอนอยู่นี่ครับผมเพิ่นมานอนอยู่นี่อุ้ย คักขนาดครับพี่น้องคักขนาดแต้มสองมาแล้วครับผมแต้มสองมาแล้วโอ้ยว่ามันสิบ่มีตนมีโตแต้มสองให้ได้เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยได้ที่สุดเพิ่นก็พลาดท่าผมจนได้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีอีกครับยังมีอีกโอ้ยเอาไว้นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องไปยามอีกคนครับเอาแต้มสองมาแล้วครับผมยังสวยงามเลยครับคัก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 บาทนี่ สุดยอดจริงๆครับ หลังนี่ผมก็ใส่ไว้อยู่ครับนี่มองกวางเขาเก้าผมแล้วครับนี่ เปิดเข้าไปเพราะว่าเห็นสายอยู่แล้วนะ มีหรือเปล่าไม่มีอะไร มีห้อยมากินบ่พี่น้อง บ่มีครับบ่มีบ่มีบ่มีห้อยมากินอย่างเลยครับผม เอ้าไปกันต่อครับบาทนี่เหลืออีกจักหลังบุละครับนี่ ขันจำว่าผิดอีกสองสามหลังนี่บ่ครับ อยู่ละนี่ละอยู่ใส่ละ นี่ครับเห็นสายแล้วเห็นเสียกแล้วลุ้นลุ้นครับแต้มถามสิมีบ่ครับพี่น้องลุ้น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  อุ้ยมีห้อยเขามากินอีกครับพี่น้องมีห้อยเขามากินอีกแต่ว่าบ่มีตนมีตัวบ่ยอมเขาแตะสลักผม นี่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 ห้อยเพิ่นเขามาขวดกินครับผม นี่ครับผมนี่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  นั่นยังหน่อยเดียวหนึ่งนะครับก็สิใส่สลักผมนั่นโอ้ย เพิ่นฮู้แล้วครับเพิ่นฮู้แล้วคันลักษณะจังสิ แต่ว่ากะไผสิเก่งก็ไผเท่านั้นละบาทนี่ผมก็สิมาวนเวียนเอาอีกเรื่อยๆพุ่นครับห้อยเพิ่นกัดหญ้า พุ่นครับไม่อยู่เด้ครับ กัดหญ้าเมื่อคืนเมื่อเช้านี่ละนั่นครับผม นั่น เอาอยู่ใส่ละก็คือบังพี่น้องเถอะละ นั่นครับนั่นครับห้อยเพิ่นกัดหญ้ามาขวดหากินมื้อเช้านี่ครับ มื้อเช้าหรือมื้อคืนนี่ละ ไม่อยู่นั่นนะ โอ้แบบนี้สิได้อยู่ด้วยกันยาวๆอยู่นะ ผมก็สิวนเอาให้ได้ละครับพี่น้องบาทนี่ผมบ่ยอมซะแท้ๆละ ไม่ยอม ต่างคนก็ต่างบ่ยอมไผสิเก่งกว่าไผให้ฮู้กันไปเลยนะครับผม อยู่นี่มีบ่ล่ะ งูบ่มีครับบ่มีบ่ได้ใส่ อยู่ใส่ล่ะบ้วนเบิดล่ะบ่ครับโอ้ยังอยู่ครับหลังหนึ่งนี่ยังหลังสุดท้ายครับผมอยู่นี่มาลุ้นมาชม ไม่มีอะไรครับอุ้ยบ่มีห้อยมากินครับผมบ่มีห้อยเขากินเลยครับ อ้าวสรุปแล้วผลงานก็สิแม่นสองแต้มละครับบาทนี่ ก็สิแม่นสองแต้มสวยๆเลยครับผม โอ้ย คักขนาดคักขนาดพี่น้อง เอาผมก็สิได้ทำการเก็บกู้กลับไปละครับบาดนี้ กลับ กู้ไปโอ้ยบ่ได้กู้ก็สิไปปลดเอาแต่ตัวหนูครับปลดเอาแต่ตัวหนูตัวนั้นแล้วก็สิไปปลดเอาตัวหนูตัวยูสาตัวที่แรกแต้มแรกนั่นครับหนูรุ่นเบ้านั่นนะครับผม ก็สิ กลับเหล็กก็สิเอาขาไว้นี่อีกครับขาไว้เลยเดี๋ยวมืออื่นเศร้ามือไหม ก็สิพาพี่พาน้องมายามอีกครับผมนี่แหละครับนี่แหละครับบาทหนึ่งสองแต้มสวยๆครับปลดเอาตนเอาโตเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับผม สุดยอดจริงๆเลยครับพี่น้องเช้านี้มีสองแต้มให้เห็นสวยๆครับผมนี่ครับผมนี่ครับผม สุดยอดครับขนาดครับผมหมานคือเก่าครับหมานคือเก่า ได้สองแต้มหรือแต้มหนึ่งนี่สำหรับผมช่วงนี้นี่บ่ถือว่าหมานแฮงครับว่าแต่อันมีแต้มน่ะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้วนะครับหนูก็เริ่มที่หายากแล้วครับผม หนูก็เริ่มที่หายากก็ยังมีพอได้เลาะได้เล็มอยู่ครับผมแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่าสิหมานสิได้ตนได้โตเพิ่นบ่นะครับเพราะว่าเพิ่นเก่งแล้วคันเว้าไปก็คือเพิ่นจบสูง <laughs> เพิ่นเรียนจบสูงระดับด็อกเตอร์ระดับปรมาจารย์แล้วนะครับผม ก็ต้องอาศัยหมานล่ะครับบาดนี้ก็จังสิได้ตนได้โตเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเช้านี้ก็ถือว่าโชคหมานอยู่ครับกับเหล็กผมก็ค้าไว้เลยครับพี่น้องผมบ่ทันกู้ออกครับมื้อแลงผมก็จังสิเอาเข่าเอาเงียมาอ้อยไว้คือเก่าครับมองที่อันเพิ่นอันถือกหนูสองตัวนี่นะครับที่เพิ่นลั่นน่ะนะครับเอาเดี๋ยวผมก็สิ จังสิเอามาอ้อยครับมื้อแลงก็จังสิพาพี่พาน้องมายามอีกคือเก่าครับมื้อเช้าครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอีกครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเหมือนเก่าเช่นเดิมครับผมที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม